สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าใครกำลังจะเข้ามาบอกรักคุณค่ะ กติกานะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Pentacles Nine of Swords นะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น The Sun ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีความมั่นคง มีความพร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับคุณได้นะคะ ตัวของ Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในวันที่คุณเจอมีปัญหานะคะ แล้ว The Sun ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าการคบกับเขาเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดี เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนค่ะ เป็นพลังใจที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Three of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนราศีเมษนะคะ หรือจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเองอาจจะรู้จักคุณอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าความรักของเขาเนี่ยเหมือนเขาไม่กล้าแสดงออก อาจจะด้วยอายุที่อาวุโสมากกว่านะคะ การที่คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ คุณมีโอกาสที่มองถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้ ถือว่าเป็นคนที่ดีนะคะ แต่เขาเองอาจจะค่อนข้างที่จะบอกความรักช้าไปหน่อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ รักแต่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Eight of Cups ค่ะ และใบสุดท้ายค่ะ เป็น Nine of Pentacles ค่ะลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เนี่ย คุณมีโอกาสเจอกับชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่เจอจากการเดินทาง เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือทำงานด้านของการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆ เนี่ย ก็มีโอกาสมากเลยค่ะ Eight of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านการที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเดินทางต่างๆ แล้วไปเจอกันได้นะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ การคบเขานะคะ การเจอกับเขาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึก happy มีความสุขนะคะ เป็นตัวของตัวเองได้ แล้วเขาก็รักคุณในแบบที่คุณเป็นด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ